ถ้าเจอลักษณะรอยปลิ้นตามช่วงขอบและลักษณะหูมีลักษณะรอยแหว่งหรือรอยหักตัดหูเหรียญจะไม่กลมเป็นโดนัทนะครับจะเป็นลักษณะหักตัดแบบนี้มีโอกาสแท้ 90% เลยนะครับเหรียญพ่อสว่างบล็อกแรกปี 2510 นะครับจุดที่1ครับนะครับนะ
ดูแล้วซื้อเป็น 60 วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
ในซอกหูนะครับจะมีลักษณะเข็มคมๆเป็นลักษณะเข็มคมๆนะครับในร่องหูเห็นไหมครับบล็อกแรกนะครับนะต้องมีทุกจุดตำหนิคือหูตรงนี้ครับจะมีติ่งขีดคมๆวิ่งออกมาสระโอตรงนี้มีเส้นแตกคมๆเส้นขีดแตกออกมากับตรงสระโอครับขีดแตกออกมาคมๆคำว่าพระพอพานนะครับจะมีเส้นแตก2แฉกเป็นเส้นแตก คำว่าอุตตะโลจะมีลักษณะนูนนะครับนูนออกมาเป็นลักษณะก้อนพระอาทิตย์พลิกด้านหลังมาครับยันใต้นี้มีเส้นแตกคมๆครับใต้นี้แตกคมๆ ตรงบริเวณยันตรงนี้ครับมีติ่งคมๆและมีเส้นแตกขึ้นไปเป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆครับอยู่ตรงใต้ยันหยักแล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นแตกวิ่งออกไปเกิดจากการแกะบล็อกผิดพลาดเลข5ไทยตรงนี้จะมีลักษณะคมๆซ้อนอยู่ตรงปลายหางเลข5นี่ครับเป็นเสี้ยวแบบกลมๆเหมือนโดนัทตรงหน้าตัวมะจะมีเส้นแตกวิ่งลงมาและมีเส้นซ้อนเล็กๆนะครับตรงปลายแหลมเส้นแตกวิ่งออกมาและเส้นซ้อนเล็กๆตรงนี้ต้องมีรอยคันนาครับ รอยขั้นด้วยตัวตัดครับตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปครึ่งหนึ่งฉีกขาดไปใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับหลักแสนนะ